สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันพฤหัสที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งแปด จุด เพิ่มขึ้นหรือบวกไป แปดจุดเก้าหนึ่ง จุด คิดเป็น ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านบาทนะครับ เรียกว่าวันนี้ขึ้นไปแตะจุดสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ จุดนะเรียกว่าวันนี้ถือว่าบวกเกือบ เก้า จุดเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณกรพัฒน์ครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้หุ้นบ้านเราบวกไปเกือบ เก้า จุด วันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมง การซื้อขายในวันนี้ครับ
ครับแรงหนุนเป็นเรื่องตัวราคาน้ำมันนะครับที่ปรับตัวขึ้นหลังจาก OPEC Plus คัดกำลังการผลิต สอง ล้านบาร์เรลนะครับก็ทำให้ Energy Sector เนี่ยฟื้นตัวมาช่วยประคองตลาดนะครับก็ประสานกับหุ้นในประเทศโดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ซี จี Packaging นะครับกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงกลุ่มธนาคารนะครับทาง เอส ซี บี แล้วก็ บี บี แอล นะครับเป็นตัวที่ประคองตลาดในวันนี้ครับผม
ครับผมนะวันนี้ขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ จุด ตรงจุดนี้ว่าแนวโน้มวันพรุ่งนี้มันมีโอกาสแบบไปทดสอบหรือไปแบบว่าผ่านทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ไหมครับคุณวานคุณกรพัฒน์ครับ
ครับจริงๆตลาดเองอยู่ในช่วงที่พยายามที่จะเบรกขึ้นไปนะครับก็ดูแนวต้านหลักที่ หนึ่งห้าเก้าเจ็ด ก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าผ่านได้ก็ดูแถว หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดนะครับคือการยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อย ได้พรุ่งนี้จะถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับเหมือนตามเซ็ตมีลุ้นฟื้นตัวต่อเนื่องครับผม
ครับผมวันนี้เห็นหุ้นในกลุ่มพวกเดินเรือนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ อาร์ ซี แอล นะครับหรือว่าตัวของ Prima Marine พี อาร์ เอ็ม เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมกับ volume วันนี้มันมี factor อะไรทำให้แบบว่าหุ้นเดินเรือวันนี้ขึ้นมาครับ
ครับทีนี้ผมมองเป็นเป็นสัญญาณที่หุ้นเองอาจจะคาดหวังนะครับการฟื้นตัว
ครับผมแนวโน้มในวันพรุ่งนี้ดัชนีนี้คุณกรพัฒน์มองอย่างไรครับแนวรับแนวต้านในจุดนี้ฮะ
มองเป็นฟื้นตัวนะครับก็แนวต้านหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดนะครับกับ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดแนวรับที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดห้า ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากเลยครับที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ
นั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่าย วิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนาสินว่าฟังมุมมองกันไปแล้วเราคงใช้ข้อมูลนี้มาประกอบนะครับในการตัดสินใจซื้อขายหุ้นในวันพรุ่งนี้มาถึงช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการก่อติด หุ้นหน้ากระดานนะครับหลายตัวมีความโดดเด่นนะครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือของหุ้นอนันต์นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง ตังค์เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์คิดเป็น เจ็ดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะครับสุดสวิงตัวที่สองนั่นคือตัวของ พี อาร์ เอ็ม นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หกบาทสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สามสิบห้า สตางค์นะครับเรียกว่าวันนี้คิดเป็น หกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สามนะครับศรีตรังกรุ๊ปหรือว่า เอส ที จี ที วันนี้ราคาหุ้นนะครับถือว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นนะเรียกว่าแหมนานๆทีเราเห็นหุ้นของศรีตรังกรุ๊ปถือว่ามีอะไรที่บอกว่ามีแรงซื้อเข้ามาถือว่ามีความน่าสนใจในวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์เพิ่มขึ้น หกสิบ สตางค์คิดเป็น ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดสวิงตัวที่สี่นะครับ เอส ซี จี พี นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์คิดเป็น ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ ช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลฟ์ถ้าเกิดนักลงทุนแบบว่าอยากจะเข้าไปลงทุนหรือเข้าไปเล่นนะครับอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับ ดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการซื้อขายสี่หุ้นสุดสวิงนะครับมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank ประเทศไทยนะครับโดยวันนี้แนะนำมาสองตัวตัวแรกนั่นคือตัวของ เก้านะฮะหรือว่าตัวของกราฟเองหรือว่าเรียกว่า จี ยู แอล เอฟ นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่าเป็นจังหวะน่าสะสมนะครับให้แนวรับที่ สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์แนวรับไปที่ สี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์แนวต้านไปอยู่ที่ ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของเกาเอเนจีนะครับปิดที่ สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ลดลง ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ เปอร์เซ็นต์ ส่วนสุดแซ่บตัวที่สองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำตัวของ Origin นะหรือว่า โอ อาร์ ไอ นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้ว คุณอภิวัฒน์บอกว่าลุ้นกลับตัวนะครับให้แนวรับที่ เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์แนวรับสถิติที่ เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สิบ บาทห้าสิบ สตางค์ถ้าเกิดว่า ผ่านไปได้นะครับต้านหน้าอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ สตางค์นะวันนี้ราคาหุ้นของ Origin หรือว่า โอ อาร์ ไอ ปิดที่ สิบ บาทสามสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์คิดเป็น สี่จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น อินไซด์ ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม